ดราม่าอาหารเต็มโต๊ะนะครับ เนยสวนกลับหลังชาวเน็ตเนี่ยแซะควรมีจิตสำนึกอย่าอวดของกินนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไอ จี ดาราก็โพสต์แต่เรื่องของกินนะ ก็ไม่วายโดนดราม่ากันทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นใบเตย ไม่ว่าจะเป็นหมากปรินนะ รวมถึงเนยโชติกาอีกคนหนึ่งนะ ซึ่งก็ บอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยถึงกับปวดหัวปวดประสาทกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเหล่าดาราคนบันเทิงเนี่ยก็ออกมาช่วยเหล่าผู้ประกอบการนะ แล้วก็โดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยเขาก็ออกมาช่วยกันรีวิวกันสนั่นนะ ไม่ว่าจะเป็นเนยหรือว่าหลายๆคนที่ผมกล่าวมานะ ในท่ามกลางโควิด สิบเก้า เนี่ย สรุปงานนี้นะก็ยังมีคอมเมนต์ดราม่าอยู่ดีนะ เรามาส่องคอมเมนต์กันเลยนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์ว่านะครับ ไม่อยากดราม่านะคะ เพราะเป็นแฟนคลับน้องอาคินอยู่ แต่ในวันที่คนไทยหลายคนตกงานไม่มีอันจะกิน บางคนเนี่ยแทบไม่มีบ้านจะอยู่ แต่ดาราคนดังแต่ละคนโพสต์รูป อวดเรื่องกินมันใช่ยังไงไม่รู้ เข้าใจว่าเป็นงานการฝากรีวิว แต่ยามนี้ควรมีจิตสำนึกนิดหนึ่ง สงสารคนไม่มีคนที่ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของบุคคลทั่วไป แต่ก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะ ด้วยความเคารพ เนยโชติกาก็สวนกลับอย่างทันทีนะ ก็บอกว่าช่วยแยกแยะนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ดาราเขาช่วยเพื่อนที่ต้องปิดร้าน ต้องดูแลพนักงานหลายสิบคนในร้าน ไม่ให้ตกงาน เขาจะได้มีเงินไปเลี้ยงครอบครัว เขาก็ขายคนที่สามารถซื้อทานได้เนอะ โลกเราอยู่ยากขึ้นทุกวันคิดบวกไว้ค่ะ ก็พูดง่ายๆว่าตอบแบบสุภาพแบบผู้ดีนะ พูดง่ายๆว่าแต่ละคนก็มีมุมมองแตกต่างกันนะ สำหรับใครที่มีความคิดแบบไหนก็ลงมาคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ เป็นเรื่องของดาราหรือเปล่านะ ที่เขาอยากจะโพสต์แบบไหนก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ เขาจะโปรโมทอะไรก็เรื่องของเขา คุณไม่ชอบคุณอาจจะข้ามไปก็ได้ หรือคุณอยากจะคอมเมนต์บอกเขานิดนึงก็ตามสะดวกนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้นะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีคนคิดเห็นแบบไหนนะ ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่ไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะ แล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ